นี่นะครับท่านผู้ชม เป็นหน่อแรกในชีวิตนะครับที่ ตอนหน่ออินทผลัมนะครับท่านผู้ชม สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกัน เช่นเคยนะครับกับอินทผลัม in Thailand ครับ วันนี้นะครับผมก็จะพาท่านผู้ชมมาอัปเดต ต้น อินทผลัม พันธุ์โคนิซี่ ซึ่งผมได้ตอนหน่อไป วันที่ 8 พฤษภาคมปี 65 นะครับท่านผู้ชมก็ ตอนหน่อในปีนี้เองนะครับ อีกไม่กี่วันนะครับจะครบ 3 เดือนครับท่านผู้ชม อีกประมาณ 4-5 วันครับ ครบ 3 เดือนนะครับท่านผู้ชม มาดูรากนะครับที่งอกออกมาจาก โคนหน่อนะครับที่ผมได้ตอนไป เกือบ 3 เดือน ที่แล้วนะครับท่านผู้ชม หรือว่า 3 เดือนที่ผ่านมาครับว่า เป็นอย่างไรนะครับ ครับท่านผู้ชมก็ ชมดูนะครับว่า เป็นอย่างไรนะครับลักษณะ รากนะครับ เริ่มออกมาเยอะแล้วนะครับท่านผู้ชม ส่วนมาก ครับ จะเป็นรากเล็กๆครับ เป็น รากของอินทผลัมนะครับท่านผู้ชมเป็นรากฝอยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นต้นแม่หรือว่า หน่อนะครับ ที่เราตอนไป ครับก็จะเป็นรากฝอยทั้งหมดนะครับท่านผู้ชม ครับ นี่ครับรากของต้นแม่นะครับ ท่านผู้ชม ลักษณะก็เป็นรากฝอยทั้งหมดนะครับ ลักษณะรากฝอยของ ต้นแม่นะครับท่านผู้ชม โดยปกติแล้วนะครับ รากฝอยของ ต้นอินทผลัมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพันธุ์ไหนก็ตามนะครับท่านผู้ชม จะหากิน หน้าดินเป็นส่วนใหญ่ครับท่านผู้ชม หากินเก่งนะครับ รากฝอยของอินทผลัมนะครับท่านผู้ชม จะแผ่ขยายไป ในลักษณะรอบๆลำต้นนะครับก็คือ360องศานั่นเองนะครับ เกือบ3 เดือนนะครับท่านผู้ชม ที่ได้ตอนหน่อนี้ไปนะครับท่านผู้ชม ก็เป็นหน่อของ พันธุ์โคนิซี่นะครับเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะครับ ในส่วนของจันทร์ของอินทผลัมพันธุ์นี้นะครับ ก็ออกมาเรื่อยๆนะครับ ปีนี้ก็ออกมาแล้ว4 รุ่นนะครับท่านผู้ชม ครับ เขียวก็มีนะครับ เริ่มจะเข้าสีก็มีนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ ก็มาดูรากของหน่อกันนะครับ มา จะออกมา เยอะพอสมควรนะครับ ในช่วงเกือบ3 เดือนนี้นะครับที่ได้ตอนหน่อไปนะครับท่านผู้ชม ครบ4 เดือนขึ้นไปนะครับท่านผู้ชมน่าจะ สับออกได้แล้วนะครับท่านผู้ชม ก็สามารถไปปลูกลงหลุมที่เราเตรียมไว้ ได้เลยนะครับท่านผู้ชม แต่ต้องเป็นช่วงหน้าฝนนะครับ อากาศ ชื้นนะครับ การคายน้ำก็จะ ไม่เยอะเหมือนหน้าแล้งนะครับท่านผู้ชม เพราะถ้าเป็นหน้าแล้ง ใบ ของหน่อจะ คายน้ำเยอะนะครับท่านผู้ชม ทำให้ เหี่ยวได้นะครับในส่วนของใบท่านผู้ชม เพราะว่ารากออกมาไม่เยอะไม่สามารถที่จะดูดน้ำ ไปทดแทน ได้ทันนะครับท่านผู้ชม ส่วนหน้าฝนนี่ก็จะ ดีหน่อยนะครับ การคายน้ำก็ไม่เยอะเหมือนหน้าแล้งนะครับ ถ้าเรานะครับ จะปักชำไว้ก่อนหรือว่าปลูกลงดิน เลยก็ได้นะครับ ที่หลุมเราพร้อมนะครับ แต่ต้องเป็นช่วงหน้าฝนนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าช่วงหน้าฝน ความชื้นในอากาศสูงนะครับท่านผู้ชม โอกาสรอด ก็มีสูงเช่นกันนะครับท่านผู้ชม ครับ นะครับลักษณะรากนะครับด้านบนท่านผู้ชม ก็ออกมา เยอะแล้วนะครับท่านผู้ชม อีกประมาณเดือนกว่านะครับ ก็จะครบ4 เดือนครับท่านผู้ชม ก็สับไป ชำได้นะครับ หรือว่าปลูกลงดินเลยก็ได้นะครับถ้าหลุมเราพร้อมนะครับท่านผู้ชม ดูกันชัดๆอีกทีนะครับ มาเยอะพอสมควรนะครับท่านผู้ชม ก็ออกมารอบๆโคนหน่อเลยครับท่านผู้ชม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ในคลิปหน้า ผมก็จะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ หน่อที่ผมตอนไป หน่อนี้นะครับท่านผู้ชม เป็นหน่อแรกในชีวิตนะครับที่ ตอนหน่ออินทผลัมนะครับท่านผู้ชม ก็ถือว่า ประสบความสำเร็จพอสมควรนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ